สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็มาที่จังหวัดลำปางนะครับ เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาหกสามนะครับ ก็อยากจะถามคุณพี่นะครับ ว่าประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับรถม้านะครับ เรามียังไงกันบ้าง คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อสมัย ชื่อศักดิ์ครับ
ชื่อศักดิ์นะครับผมครับ
ครับ เมื่อก่อนสมัยรัชกาลที่ห้าเขาเอาเข้ามาเนาะ เอามารับไอ้แขกบ้านแขกเมือง
ครับผม
เขาใช้แขกชาวต่างชาติน่ะมาเป็นคนขับ
ครับ
พอตอนหลังมาปุ๊บเขาก็เอาแขกชาวต่างชาติออกไปก็ให้คนไทยมาเป็นคนขับ
อืม
พอให้คนไทยมาเป็นคนขับก็ ตอนหลังมาก็มาส่งพัสดุ
อ่า
คือเขาเรียกว่ารับเม
รับเม
ครับ คือพวกไปรษณีย์พวกอะไรพวกนี้
อ๋อใช้ใช้ส่ง อ๋อใช้รถม้าส่งรับเมนี่อ๋อ
ครับ พอตอนหลังมา
ครับผม
ต่อมาเนาะเขาก็มาใช้ไอ้เป็นมารับส่งไอ้พ่อค้าแม่ค้ามาขายของตามตลาดตามอะไรพวกนี้
ครับผมครับ
เพราะสมัยกลางคืนเนี่ยเขาจะใช้โคมคือใช้จุดตะเกียง
จุดตะเกียงเอา
ครับ ไม่ใช่ใช้ไอ้ใช้แบตเตอรี่อย่างสมัยนี้
อ๋อ เดี๋ยวนี้เป็นรถม้าใช้แบตเตอรี่แล้ว
ครับ คือไฟมันจะได้สว่างหน่อยไง
อืม ครับ
พอมารับส่งพ่อค้าแม่ค้าขายของตลาดเสร็จ ตอนนี้ก็มามารับเป็นผู้โดยสาร
ครับผม
คือรับผู้โดยสารเนี่ย รถม้าทุกคันต้องมีการอบรม เพราะต้องมีใบขับขี่
อ๋อไม่ไม่ใช่ว่าใครมาขับได้เลยซื้อม้ามา
ครับ
อืม มีใบขับขี่ม้าด้วยฮะ
คุณต้องไปอบรมต้องมีใบขับขี่
ที่ขนส่งใช่ไหมครับอ๋อ
ครับออกโดยขนส่ง
อ๋อ ก็ทำยากหน่อยไหมครับ แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์ไหมครับ <laughs>
มันก็เราต้องขับเป็นอะถ้าเราขับไม่เป็นปุ๊บ
ก็มีผู้ประเมินผู้เชี่ยวชาญประเมินเราอ๋อ
ครับ หัวหน้าขนส่งเขาจะมาหัวหน้าไอ้สมาคมรถม้าเขาจะมาดู
ครับผม ครับ แล้วการดูแลการอะไรก็ต้องเป็นด้วย
ครับ
ครับผม
อย่างม้าของเราเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยเราก็ต้องรักษาให้ดีคือหนึ่งทำความสะอาดอะไรเราจอดที่ไหนเราก็ต้องดูแลให้เขาดีๆไง
ครับผม อ๋อ ครับผม แล้วปกติเนี่ยจะเปิดทำการเนี่ยวิ่งรถม้าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
มันมาเรามากับบางทีตีสี่ตีห้าเนาะกว่าเราจะเข้าบ้านครับ
อืม
บางทีสองทุ่มสามทุ่มเพราะว่า
สอง
บางทีถ้าช่วงเทศกาลเราก็อยู่ยาวหน่อย
ครับ
ถ้าช่วงไหนไม่มีก็
ก็เป็น
เราก็ดูไม่มีอะไรเราก็เข้าบ้านเช้าหน่อย
ครับผม อ๋อ นี่เป็นอาชีพหลักของคุณพี่เลยใช่ไหมครับ แล้ว
ครับผม
อ๋อเป็นอาชีพหลักเลยนะครับ
ครับ
แล้วช่วงนี้โควิดเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงโควิดก็เงียบส
<laughs>
สลบเลยครับ
สลบเลยอืม
ครับ
ครับ ก็เป็นบุญของผมที่ได้มาเที่ยวลำปางนะครับ ก็ได้คุยกับพี่นะครับ ได้ความรู้ข้อมูลเยอะแยะนะครับ
ครับ
อ่า ผมอยากรู้ว่าช่วงประมาณสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เศรษฐกิจบูมไหมครับ เกี่ยวกับการนั่งรถมานี่คือคนน้อยลงเรื่อยๆหรือว่ายังไงครับ
คนก็มามาเป็นบางช่วง ถ้าช่วงเทศกาลเขาปิดหลาย ๆ วันก็ อย่างบางทีผู้โดยสารมาเนาะเขาก็อยากจะมานั่ง
อืม อย่างหน้าหนาวอย่างเงี้ยธันวาเนี่ยเยอะ
หน้าหนาวก็ค่อยชั่วหน่อย
เยอะหน่อยนะครับอ๋อ
ครับ
ครับผมครับ ก็ขอบคุณพี่ พี่ชื่ออะไรนะฮะ
พี่ศักดิ์ครับ
พี่ศักดิ์ขอบคุณพี่ศักดิ์มากครับที่ให้ข้อข้อมูลความรู้เกี่ยวกับรถม้าในวันนี้นะครับ ครับผมเราไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ